สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ มาเจอกันในช่องของก้องโกศัยนะครับ วันนี้มาตัดหญ้านะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะ ตัดไป 3 วันนะฮะก็จะเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ 3 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหญ้ามันรกนะฮะช่วงหน้าฝน ก็เลยต้องตัดให้โล่งเตียนหน่อยนะครับ ก็ตัดทั่วนาของเรานะฮะสำหรับหญ้า ก็ตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะน้ำกลับมาไหลเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่แต่ไหลไม่แรงเหมือนช่วงฝนตกเยอะๆนะครับนี่บรรยากาศในช่วงนี้นะก็ตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่โล่งเตียนเลยนะฮะทางนี้ก็ผมก็ตัดไปเรียบร้อยแม่ปลูกถั่วอีกฝั่งหนึ่งปลูกตามคันเหมืองนะครับ นี่ก็ตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม่ก็ถอนหญ้าที่อยู่ข้างๆขึ้นมานะข้าวก็ได้ 20 กว่าวันแล้วนะนี่เขียวขจีขึ้นมาแล้วนะฮะเขียวขจีขึ้นมาแล้วสำหรับข้าวนี่นะก็เขียวเต็มนาขึ้นมาแล้วนะฮะสำหรับข้าวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวต้องหว่านปุ๋ยสักหน่อย สัก 30 วัน ต้องหว่านปุ๋ยสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันขึ้นมา นี่นะฮะเขียวแล้วนะฮะนี่เขียวสวยงามนะครับ นี่จากโล่งๆก็เขียวขึ้นมาสวยงามนะครับสำหรับข้าวนาหวานปีนี้ นี่นะขึ้นมาคุณผู้ชมภาพโดยรวมของการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าก็ตัดหญ้าในนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็รอให้ข้าวขึ้น แล้วก็ใส่ปุ๋ย สักสองรอบนะฮะ ใส่ปุ๋ยเร่งให้มันขึ้น แล้วก็ใส่ตอนออกรวงนั่นเองนะครับ นี่ ภาพบรรยากาศโดยรวมของการทำนาหว่านปีแรกนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับให้กับหนุ่มก้องโกศัยก็จะได้ผลิตคลิปดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนนะครับ EP นี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะครับ มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ